สวัสดีครับ ผมนัทนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว ท่อ Evo นะครับ ตัวนี้เป็นท่อแต่งนะ เป็นท่อซิ่ง ท่อเดิมจะเป็นอย่างนี้ ตอนเนี้ยผมได้ทำการ กำลังจะทำการคือกำลังจะใส่ท่อตัวเนี้ยกำลังจะใส่ท่อเนี้ยแทนท่อนี้ ตัวนี้เป็น Evo ตรงรุ่นของ s125 นะครับ เสียงก็จะดูดุหน่อยนะ ผมดูในคลิปมา แต่ณตอนนี้ ใส่ไม่ได้ครับ ท่อตัวนี้ผมได้ต่อจากเพื่อนมาอีกทีเป็นมือสองนะ นี่สภาพก็โอเคเลย เพราะว่าท่อตัวนี้มือหนึ่งนี้เกือบ 6,000 กว่าบาทได้นะ เนี่ยงบไม่ถึงพอดีเพื่อนกำลังถอดพอดีเพื่อนบอกว่าจะคืนสภาพรถเดิม ก็เลยเนี่ยผมก็เลยได้มาชุดเนี้ย เป็นมือสอง แต่ ปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ตรงท่อนะ ปัญหามันอยู่ที่ตรงตัวนี้ ตัวนี้คือตัวเซ็นเซอร์ที่จะใส่ตรงนี้ เซ็นเซอร์ที่ใส่ตรงนี้มันใส่ไม่ได้เพราะว่ารถเพื่อนผมนะครับ อันนี้คือเป็นความรู้เลยนะ Vespa นะครับ รุ่น s125 เนี่ย ปี 2016 ปี 2016 เนี่ย รู เซ็นเซอร์เนี่ย หรือตัวเซ็นเซอร์เขาเนี่ย จะเป็นเซ็นเซอร์ หัวเล็ก คือเป็นตัวเล็ก คือตัวเนี้ยจะเล็ก สังเกตที่รู แต่พอมาเป็น นี่รูเซ็นเซอร์ อันนี้คือเป็นเซ็นเซอร์ของ Vespa ตัว 2018 จะเป็นตัวใหญ่ ท่อตัวนี้ก็เลยใส่รถผมยังไม่ได้ เพราะจนกว่าผมจะไปแก้ไขตัวนี้ หลายท่านพี่ๆเขาบอกว่าเปลี่ยนชุดนี้ไปเลย เปลี่ยนคอท่อ 1 นะครับ 2 เปลี่ยนตัวเซ็นเซอร์ ผมก็เลยโอ้ยอุตส่าห์ได้มากะว่าจะใส่ลั่นๆเศร้าเลย เพราะเซ็นเซอร์ ใส่กันไม่ได้ เนี่ยครับก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆที่ผมมาแชร์ให้พี่ๆเพื่อนๆรู้กันว่า ใช่ถอดออกจาก Vespa แท้ๆเนี่ยรุ่นเดียวกันแต่คนละปีเนี่ย ดูดิฮะ แต่ใส่กันไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ต้องไปแก้ไขว่าจะซื้อตัวเซ็นเซอร์นี้ใหม่เป็นหัวเล็ก คือเป็นตัว 2016 หรือจะมาเปลี่ยนตัวคอเนี่ยซื้อตัวคอนี้ใหม่ให้ได้รูเซ็นเซอร์ใหญ่ขึ้น สำหรับคลิปนี้ก็ได้ความรู้ไปเพียงเล็กน้อยนะครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อน ส่วนพอถ้าผมได้ใส่ ท่อชุดนี้เป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวผมจะรีวิวอีกครั้งหนึ่งว่าเสียงจะลั่นขนาดไหน เดี๋ยวเราคอยมาดูกันนะว่า ท่อซิ่งตัวเจ้า Evo เนี่ย จะลั่นขนาดไหน สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย